อ้าว โอเค
สวัสดีครับ
ก็เป็นจริงเป็นจังว่า
<laughs> มาเรียกว่าพร้อมทำงาน
อุ้ยกล้องสวยอะเนี่ย
แน่นอน
อันนี้คือไม่เห็นสองฝั่งเลยปะ
ไม่เห็นฝั่งเดียวนี่
เอาแล้วเธอถืออะไรอ่ะ
ดูผมหน้าแตก
แล้วเธอดูยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยมีข้างหลังไง
เฮ้ยเก๋ว่ะ
แน่นอนเก๋เหมือนกิฟต์บนหัว
อย่าแซวเลยปะขอร้อง
อ่ะ อ่ะ
แล้วทำไมซื้อรุ่นนี้อะอยากรู้
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันง่ายต่อกันเพราะว่าเวลาเราไปถ่ายใช่ป่ะ
เฮ้ยเก๋ว่ะพี่ป๊อก
เราจะเคอะเขินว่ากล้องมันใหญ่เกินแบบที่พลิกจอได้อะ
เออเออแต่ว่านี่เก๋อะไอ้คือรุ่นอะไรอ่ะ
แต่อันเนี้ย แบบ
เอาแล้วเป็นไรอ่ะ
GoPro 11 บางทีก็ประหยัดแบตบ้างอะไรบ้าง <laughs> จอดับ
ช่วงแบบ save แบต
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมแบบว่าเวลาเราไปไหนเงี้ยเราก็แบบ
เฮ้ยขอ รู้เรื่องกล้องก่อนนะเพราะว่าอยากมีกล้อง
ได้ก็คืออันเนี้ยมันพกไปได้ง่ายมาก
เออ
ถ่ายที่ไหนก็ได้เลยแบบไปเล่นน้ำใช่ไหมมันมีแบบเคสกันน้ำด้วย
เฮ้ยลงน้ำได้ด้วยปะ
ลงน้ำได้ด้วย
กี่เมตร
แล้วแต่ enjoy เลยจะดำลึกลง
งั้นยืมไปก่อนนะจะไปทะเลพอดีเลย
ได้งั้นเอาเนี่ยใส่เคสแล้วก็เปลี่ยนไม้ใช่ไหม
เออ
จบเล่น
อันนี้คือครั้งแรกเลยป่ะเนี่ยที่ใช้กล้องตัวเนี้ย
แล้วถามก่อนว่าอันนี้คือจะขายให้เขาหรือเปล่าก็
เดี๋ยวมันอยากเดี๋ยวคนดูต้องอยากรู้ว่ากล้องเนี้ยกล้องอะไรเออ
อ่าอันนี้คือ GoPro 11
อ๋อเหรอ
ใช่แต่จริงๆ
ขายเลยเหรอ
ตัวใหม่ล่าสุดคือ
ไม่
GoPro 12
แต่อันเนี้ยไม่ล่าสุดอันนี้รอจากล่าสุด
เออ อันลองอย่างล่าสุดมาก็เนี่ยเข้ามาเองแล้ว
เออซื้อเองเลย
ซื้อเอง อ่ะ
ปะ
เดี๋ยววัน
วันนี้พามาทำอะไรพี่ป๊อป
นี้จะให้น้อง Enjoy พามา
เฮ้ยแบบนึงขอถามอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
คือหนูอะมาประเดิมกล้องใหม่เลย
มีมาประมาณหลายอันแล้วแต่ว่าอันเนี้ย
เออ
เป็นอันแรกที่มีสคริปต์เพราะว่าคิดว่าถ้าเจอ Enjoy น่าจะนอกเรื่องเยอะ ก็เลยต้องเขียนสคริปต์ส่งมาให้ดู
โทษนะ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ยคือไม่ได้อยู่ในสคริปต์อะไรเลยตอนเนี้ยพูดไปเรื่อยได้อยู่แล้ว
อ่ะ
เป็นว่า
เพราะว่าเนี่ยโซดับอยู่แล้ว ไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าเรื่องก่อนเห็นไหมรู้แล้วใครนอกเรื่องรู้ยัง
อ่ะโอเคโอเค โอเค
รู้ยัง
น่าจะเป็น Enjoy
รู้ยัง ยังไงพี่ปอกเล่า
อ่ะ ก็คือวันนี้พี่จะไป Enjoy ไปกินข้าว
อืม
ร้านอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่า
แต่เราตอนนี้เราอยู่แถวไหนนะ
เราอยู่ที่ลาซาน
ลาซาน
ใช่แต่ว่าถ้าสำหรับ Enjoy นะกินข้าวธรรมดามันง่ายไปนิดนึง
จริงเบื่อแล้วอาหารที่แบบสั่งแกร็บอย่างเดียวอะโทษนะ
พี่ก็เลย อ้าวปกติทำกับข้าวเองก็ ไม่ <laughs> เพราะว่าสั่งแก๊สอย่างเดียวใช่ไหม โอเค
ยังไงพี่ป๊อกอะกลับมาเข้าเรื่อง
อ่ะก็คือว่า วันนี้เดี๋ยวจะให้น้อง Enjoy เลือกวัตถุดิบไปแล้วก็เอาไปทำที่ร้านด้วยเพราะว่าร้านเนี้ยเป็นร้าน
อุ้ยทำเองได้ด้วยเหรอทำที่ร้านได้ด้วยเหรออุ้ยเก๋วะ
ทำได้ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่
ร้านใครเนี่ย
Enjoy ก็รู้จัก
ใครอะ
ไม่รู้จริงเหรอ ไม่รู้จริงเหรอ
อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
นี่เล่นละครจริงไหม
นี่เล่นละครอยู่หรือเปล่า
เอนจอยอยากกินอะไรวันนี้อ่ะ
ไม่รู้เลยบอกตรงคือแบบเราสามารถแบบหยิบวัตถุดิบไปมั่วๆให้เขาแบบ create ให้ได้ปะ
ก็ได้เพราะว่าพี่ว่าเขาน่าจะทำได้นะเพราะเขาในร้านเขามีอาหารเยอะมากเอนจอยอยากกินอะไรก็เลือกเลย
จริงๆสปาเกตตี้อ่ะหนูอยากกินสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้ง
ขอเป็น
ซึ่งอย่างแรกเลยคือต้องซื้อเบคอน
ใช่อ่ะไปเลือก ใช่ไหม
อ่ะ เลือกเอ้ยเอาจริงป้ายมันเขียนอยู่ป่าวว่ามันคือเบคอนนั่นไง
ก็นั่งเขียนว่าเบคอนตัวเริ่มเลยแล้วมันต่างกันยังไง
เบคอนเบคอน smoke ละกัน
smoke อันนี้แล้ว
เผื่อมันจะได้รสชาติของควันเบคอนที่อบไปด้วยรมควัน แบบเอออย่างนี้ใช่ปะ
เลย ได้เบคอนแล้วต้องเลือกว่าใส่ผักหรือเปล่า
ก็พี่ป๊อปบอกให้กินอาหารให้ครบห้าหมู่
ใช่เพราะฉะนั้นเลือกใส่แครอท
เอ้ย
ใส่ไหม
คืออะไรอ่ะ
คนที่เลือกต้องเป็นเธอ
โทษนะคือเลือกให้คนที่แบบทำไม่ทำอาหารนะพี่ป๊อปนึกออกปะ คือไม่เคยทำอาหารเลยสักอย่าง เอาชีวิตรอดอย่างเดียวคือไข่เจียวเท่านั้น
จริงเหรอที่ชอบกินไข่เจียวมากทำง่าย
วันนี้หนูจะทำให้ หนูทำ
พี่ไม่กิน
แล้ว
แมนก็คือว่าเราจะต้องใส่ทุกอย่างแบบนี่ใส่เห็ดหรือเปล่า
อันเนี้ยพี่ป๊อปอยากกินเองแหละ พี่ป๊อปตอนเนี้ยเห็นอะไรอยากกินแล้วตอนเนี้ยคือเห็นมันใส่สลัดอันนี้ด้วยอ่ะมันคืออันเนี้ย mix สลัดอ่ะเคยเห็น
แต่ว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยใช่ไหม
งั้นเราเอาสัญชาตญาณ
ที่เคยกินนะ เชื่อมันต้องมีเห็ด
โอเคเห็นแบบใด
พอสเบโล
มันใหญ่ไปบ้างพี่ป๊อป
จริงๆก็กินเห็ดเข็มทองค่ะถ้าจะเอาเล็กๆอ่ะ กินสุกี้เนาะ
เอ้ยมันก็อาจจะใส่ได้นะมันอาจจะ mix ได้นะ
เฮ้ยอันเนี้ยคือเห็ดนี้เหรอเห็ดแชมปิญองใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
ใช่นี่ไงมันเขียนอยู่ว่าแฮชแชมปิยอง
รู้แต่ความหมายคือว่า <laughs> ใส่ได้ใช่ไหม
ความหมายคือ ไม่รู้ว่ามันปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา
อ๋อโอเคซื้อไปซื้อไป
เราเลือก เราเลือกสัญตามสัญชาตญาณว่าสปาเกตตี้มันต้องใส่อะไรบ้าง
โอเค อาจจะต้องใส่มะเขือเทศด้วยใส่มัน
มะเขือเทศใช่ ใช่มะเขือเทศ มะเขือเทศ
จริงเหรอ
เออต่อไปใส่อะไรรู้ป่ะสตรอเบอรี่
สาลี่ อืมใส่
อันเนี้ยอยากกินเอง
ซึ่งสตรอเบอรี่เนี่ย พี่ให้จอยใส่ในสปาเกตตี้นะ
เพื่อนๆมันใส่ได้ มันใส่ได้จริง
นี่ไง
ไหน
มีเหรอจอย
พี่ป๊อปมันใหญ่ไปป่ะ
เอ้า มันต้องเป็นอันเล็กเหรอ
มันคือพริกแห้งอันเล็ก
นี่เหรออันนี้เนาะ
ใช่ฉันคิดว่าไม่ใช่
หนึ่งสิ่งที่ควรจะใส่คืออะไรรสดี
โอ้โห
<laughs> อร่อยอร่อย
เนี่ย
เฮ้ยแต่เราอ่ะเป็นคนอุดรป่ะ
อุบลจ้ะ
เอาเป็นคนอุบลเหรอ
อุบลจ้ะ
อ๋อขอโทษที่แก้ข่าว
โทษนะ
อุบลอุบล อ่า
อุบลเด้อจ้าอายมาอุดรอย่างข่อยเบิ่งละออจันเธอเด้เธอบอกอีสานนำฉันข่อยเห็น
ตอนแรกคิด โอ้ คอยก็ว่าได้ยืดจักหน่อยครับ
โอ้ยแต่ โอ้ยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเห็นไหมอ๋อ
เห็นไหมล่ะ
ช่วงขิงกันเอง
ใครสอนเธอหรือว่าเธอแบบได้ยินมาจากคนแบบในกองเลย
ก็เธอไงเป็นคนสอน
จริงเหรอฉันอ๋อฉันจำได้ฉันเคยสอนเธอเรื่องนั้นชัวร์เออเนี่ยเหมือนที่เรา
ในวันที่ฝนพรางผ่านเฮ้ย นี่เราเล่นเรื่องเดียวกันด้วยนะครับ
ฉันอย่าลืมติดตามนะคะ
ใช่ครับ
เราไปรับเชิญ
ซึ่งเราจะได้แป้งวันไหน
เพราะไหนเส้นอยู่ไหน
อ๋อ
แล้วเส้นเรื่องไงก่อน
อ๋อนี่ไงเป็นเฟตตูชินี่
ก็คือ
ลิงกินี่
อ่าฮะ
แล้วก็มินิสปาเกตตี้ ก็เขาอยากใส่เยอะไป
และอะไรคือเส้น
อยากกิน angel hair ใช่ไหม
angel hair ค่ะ
หรือว่ามันคืออันนี้คาเปเรนี่ เบอร์หนึ่ง แต่เราก็เป็นคนแบบบ้านเราอยู่อีสานใช่ไหม
อืมหรืออยากให้หนูตำส้มตำไม่กินปะ
ตำเส้นเล็กอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเป็นตำสปาเกตตี้
อ๋อหรือเอาเป็น <laughs> เป็นเส้นสปาเกตตี้แต่เอาเป็นตำเส้นเล็กใส่ปลาร้าเอาปะ
เอาไหมสนใจไหม
สนใจ
ต้องซื้อปลาร้าไปด้วย
หนูว่าเขามีปลาร้าอยู่เป็นอาหารฟิวชั่นแบบใหม่แบบสับ
ชอบกินส้มตำ เออแล้วของโปรดเรามันคือส้มตำด้วยฮะ
ใช่งั้นเราทำเส้นสปาเกตตี้เป็น ส้มตำจากเส้นมะละกอเป็นเส้นสปาเกตตี้
ตอนเนี้ยอะของที่ได้คือประมาณนี้
เหลือเอาไปแค่นี้เหลือค่ะอะไรก็ เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา
ใช่มันอาจจะเป็นแบบจับฉ่ายก็ได้
ไปเราถึงร้านแล้วทุกคนเราถึงร้านร้านนี้คือชื่อร้าน
โอเคถึงแล้วมา โฮมมิว
โฮมเลด
ใช่เหรอ
ใช่ปะจำได้
โอเคโอเค
โฮมเลยนะ
โฮมมิวเขาชื่อโฮมมิว เมื่อกี้มุกในเรื่องจริง
อันนี้เมื่อกี้มุก ค่ะ
โอเค
ร้านเขาชื่อโฮ
โฮมมิว
มิว
นี่ครับ
ค่ะ
ไปดูกันเลยครับไป
นี่นะคะพี่แพรพี่พึ่งค่ะ นี่คือเจ้าของร้านนะคะพี่แพรกับพี่
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นพี่ที่
เราเคยมาด้วยกันมา
ใช่แล้ววันนี้ก็คือเรามาบุกร้านเขาเพราะว่า
หยุดกินก่อน
ใช่
เขาขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ทำอาหาร
ว่า อร่อยมาก
อร่อยมากแพร คืออย่างนี้เมนูที่วันนี้ที่เราไปเลือกที่วิลล่ามาวัตถุดิบต่างๆเราก็เลยอยากจะพึ่งพี่แพรนะคะเป็นการทำอาหารให้กับเรา
อืม
มันมีเมนูหนึ่งที่ Enjoy พูดไปก่อนว่า Enjoy ชอบกินประมาณนี้
อ่า
แต่ว่ามันก็มีเมนูที่ Enjoy อยากกินเหมือนกัน
เออ
มันมีสองเมนู
วันนี้คือกี่เมนูสองเมนูโอเค
สองเมนู
อยากจะดูฝีมือของแม่ครัวโฮมมิวส์ว่าเขาทำได้
นี่รายการ MasterChef หรือเปล่าคะ วัตถุดิบก็ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้เรา
ไม่รู้อะไรเลย
จะไม่ให้รู้
ซึ่งเนี่ยแอบกินมาก่อน <laughs> เป็นเมนู
หิวค่ะ
เฉลยก็คือเมนูนี้แหละ
ไม่ใช่
ทำไว้แล้ว
คือเมนูนี้แต่มันมีอีกเมนูหนึ่งที่มาเซอร์ไพรส์พี่แพรมากซึ่งพี่ป๊อปเป็นคนที่บอกเขาไปว่าเมนูอะไร
จะต้องทำได้เพราะว่าเธอส่งซื้อมา
เดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบเดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบแล้วค่อยเดาโอเค
เดี๋ยวให้เรา
ให้แม่ครัวเดาเองว่าจะเป็นอะไรโอเคไหม
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวไปทำกัน
แต่เราไม่มีวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่เขาจะเดาออกเลย
ขายได้โอเค
ถ่ายแล้ว มาจ้าตอนนี้อยู่ในครัว Homeals แล้วนะคะ
เฮ้ย
วัตถุดิบให้ดูก่อนว่ามันจะเป็นอะไรเพราะว่าน้องสาวเป็นคนเลือกมา
วัตถุดิบ
ให้ทายว่าเมนูที่เอนจอยเลือกมาเป็นเมนูอะไร
ต้องมีปลาร้าแน่นอนเอนจอยอ่ะ
เฮ้ยหน้าตาเขาดูลูกคุณหนูสายฝอ
อ่ะ
ไม่ค่ะภาพลวงตา
นี่รู้ใจสุดๆแต่
อืม
มันพิเศษกว่านั้น
คือ
สปาเกตตี้ปลาร้าค่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนคิดนะจ๊ะวันนี้จ้ะหนูแต่ว่าวันนี้ก็ทำสองเมนูคือมีสปาเกตตี้เบคอนแล้วก็สปาเกตตี้ส้มตำ
งง
กลัวกินไม่ได้อ่ะแต่ว่าลองดูลอง
อ่ะลองดูลองดู
ถ้าไม่อร่อยห้ามด่านะคะ
ไม่เป็นไรครับเราเชื่อฝีมือเชฟ Homeals ใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่าที่เนี่ยอร่อยทุกอย่างสวย
แต่อันเนี้ยเหมาะสำหรับ
ไปต
เส้นเล็กค่ะ
สวยฝั่งซ้าย
เพราะว่าเส้น
แล้ว
Angel Hair มันเหมือนมันเส้นเล็กอะเหมือนคล้ายๆแบบซั่ว
อ่า
อ๋อเส้น
เพราะเส้นมันเล็ก
เล็กๆเอออันนี้ angel hair
อันนี้
อันนี้มีแต่ hair ค่ะไม่มี
อ๋อ
ไม่เหมือนนางฟ้าตรงไหนคะ
ให้เกียรติ
คุณพี่ค่ะ
ไม่แต่แพรคิดว่ามันเหมือนไอ้นี่เว้ย
ด้วยเสียงรอบที่ 100
คุณนะ
Enjoy
เออ
จีนอะไรอย่างงี้
โจทย์ยากเหมือนกันเนาะ
สุดยอด
เริ่ม
แต่เราต้องกินให้ได้นะ
กินได้เนี่ยเจ้าที่เตือนแล้ว
จะดีแล้ว
เจ้าที่อยู่ในนี้ด้วยนะ สวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไม่เป็นไรมาลูก
กลัวจริงนะ
พี่สตรอเบอรี่
อ้าวเรามาทำอะไรอะสตรอเบอรี่
คือน้องอยากกินสตรอเบอรี่
ใช่ก็เลยจะ
นมข้น
ปั่นเอาเหรอ
เขาหมายถึงว่าจิ้มนมข้น
อ่ะ
ไปจะออกไปกับพี่ก็จะ
ไม่เคยอยากกินกับอะไร
อ่ะ โอเค หวานปะ
ครับ
ห้ามล้างนะคะ
เผ็ดมากแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะคายน้ำออกมา
ความรู้ใหม่เขาห้ามล้างเห็ดเข้าใจไหม
เอา อุ้ยฉันทำเป็น
สีแดงกับสีเขียวทดลองความเร็วหนึ่งสองสาม
ไปก่อนเลยค่ะ ไปก่อนเลยค่ะ
ที่เราเลือกเห็ดมาเนี่ยเราต้องการพิสูจน์ความเป็นนักแสดงเอนจอย
ว่า
ให้แกะสลักเป็นเรื่องราวที่เล่นมาทั้งหมดลงบนเห็ด
อีกเดือนนึงค่อยมาใหม่นะคะ
เหมือนหอยสังที่แม่เขาแกะสลักฟักป่ะ
ปั๊บ
แบบตอนที่ลูกเขามากินข้าว
ว่ามันคือหั่นอย่างนี้
พี่ขอกินอันนี้อย่างเดียวกระเทียมที่พี่เขาหั่น
มะกรอก
โอเคทำไง
ที่เธอไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าฉันมี
นึกว่าไข่เยี่ยวม้า
กะเพรากรอบเลยไหมล่ะ
มันแบบดำๆอันนี้มาดูวัตถุดิบ
อ่ะมาเถอะตาพี่ป๊อปเนี่ยหนูจะเป็นช่างภาพให้
อ่ะพี่ป๊อปคุณ ชีสไหมล่ะ
คน
เออ
เหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
อย่าง
องุ่น
ใช่แต่ว่ากินคือมันแก้เลี่ยนกับสปาเกตตี้
อ๋อแบบ แต่คือจำได้ว่ารสชาติมันเค็มๆ
ใช่
เค็ม
ลองชิมดิพี่ป๊อป
ๆลองชิม
นี่คือฝีมืออุ้ยพี่ป๊อป
เฮ้ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขูดชีสเก่งเกินอ่ะ
โอ้เก่งเกินจำได้ไหมแค่แบบเหมือนเป็นเครื่องจักรอัตโนมัติ
ขูดชีสเก่งเก
ครึ่งพอยังอ่ะ
ิน
ใช่
เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่นะ
โอ้ยเอนจอย
เรายัง
โอ้ยเอนจอยซื้อมะเขือเทศเอาสปาเกตตี้
เรา
ปวดเหรอ
พอแล้วพอแล้วพี่ป๊อป
กี่นาที
ผ่านไป10 นาท
โหเส้นใหญ่มากเหมือนปิงทะเลแบบบวมบวมตุยนี่
ี กินได้ปะกินได้ปะ
แค่มือไหม้แล้วถึงเรารู้ว่าร้อน
เอาลงไป
ถ้ายังไม่ไหม้อย่าเพิ่งลงนะคะ
ก็คือที่สิ่งที่กินเนี่ยไม่ใช่อันนี้แต่เป็นอันนี้
เอามือไปแตะซีฟู้ดเราไปแตะซีตัวเราไปแตะซีฟู้ด
เนี่ย พี่กับน้องเหมือนกันเพราะว่า สงสัย ไปเบโชแล้ว อาหารไม่ทำเบคอนไหม
มัน
โอ้ยนี่มันมืออาชีพชัดๆ
เจ๊ไป เจ๊ง้อ
กินครึ่งทิ้งครึ่ง
เป็นสูตร
รู้ป่าวว่าพี่เป็นคนที่ต้มมาม่าไม่เคยอร่อยเลยแบบต้ม
พี่ป๊อปแค่มาม่าโทษนะ
enjoy การที่ให้เพื่อนทำให้กิน
เพราะอะไรเพราะไม่อร่อยกว่า
เพราะว่า ใครทำก็ได้ที่ให้ตัวเองอร่อยหมด
คืออะไรขี้เกียจทำแค่นั้นแหละจบ
โอ้น่ากินมาก
อันนี้คือได้ทั้งโรงงานนะคะได้ทั้งผมว่ามือเลยมือเลย
โอ
ว้าวมัน้เป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะพี่ป๊อป
โอ้ยเยอะ
พอแล้ว
หกปะเนี่ย
มันเริ่มไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้วมันเริ่มเละ
ก็ถามพี่ว่า
แล้วก็โรย
ชิมที่เขาเพิ่งทำให้เรา
เผ็ดไหมอ่ะ
เฮ้พี่ป๊อปเขาจะกินได้ไหมเนี่ย
อร่อย แล้วของตัวเองอ่ะได้เบคอนเนี่ยที่แบบได้กิน
นี่กุ้งดองค่ะพี่กุ้ง
มาค่ะ
พี่กุ้งกุ้งดองลูก
เมนูนี้แบบครีเอทีฟมาก
มาเป็นส้มตำสปาเกตตี เรามาดูกันว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย
เฮ้ยน่ากิน
อุ๊ย
มะนาวมีอยู่ว่าพึ่งน้ำมะนาว
มาก
จริงเหรอ
พอแล้วน้องมะนาว
น่ากินจริง
เธอมันคือเมนูใหม่อ่ะ
หน้าตาดีกว่าที่คิด
มันเหมือนตำซั่วเลยอ่ะ อุ๊ยเธอมันคือตำเส้นเล็กเอ้ยคือตำแบบขนมจีนเลยนะ เอาดีๆ หน้าตาคล้ายกันแต่ว่ารสชาติอ่ะ คืออีกเรื่องนะ เพราะว่าเราใส่เส้นสปาเกตตี้ไป
น่ากินมาก
คือใส่สปาเกตตี้ไปเรามาลุ้นกันอีกทีนะคะ
ตอนนี้คือน้ำลายดังเอือบ
หิว
พี่จอยน่ากินมากพูดจริง
หิวอ่ะ แบบ
ว่ามึงเลยกับหมูไหม
เห็นแล้วคือน้ำลาย
ๆอดข้าวมา3 วันเพื่อการถ่าย vlog อันนี้
ไม่ต้องสั่งใครก็ได้ เอาแล้วพ่อไปแล้วทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ก็เอาไปด้วย
ค่ะคุณผู้ชม พี่ป๊อปไปไม่รอน้องเลยอ่ะ เหมือนเขาร้อนอ่ะ แล้วเขาก็หนีไป นึกออกปะ ตามบวกกับ โอ้ย ได้อีก texture หนึ่งนะคะทุกคนมันจะเป็น
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยสปาเกตตี้ส้มตำรอดถือว่าผ่าน
อร่อยเลย
แต่ต้องเป็นเส้นเองเจ้าแพง ถ้าใหญ่กว่านี้ดูแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ใหญ่ไปแล้ว กินดอสี่
นี่ครับ
โอเค
ทำดูปกติเลยเออปกติเลย
นี่เหรอสามารถกินได้เลย
อร่อย
แต่ชอบนี้มาก
ชอบเหรอ
ผ่านมากเวอร์ คือที่สุดของที่สุดของที่นี่คือว่าน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มราดแซลมอนราดแบบทุกสิ่งทุกอย่างน้ำจิ้มหมูสามชั้นบอกว่าเป็นการกินอาหารที่ joy มากวันนี้เหมือนเป็นได้กลับมาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่รู้สึกว่าอบอุ่นมากกับพี่สาวทั้งสองคน
ไม่รู้
แต่บอกเลย
แต่มาถึงเนี่ยพูดชื่อร้านเขาไม่ถูกสักที
ชอบมาก เออแต่ว่าพูดตรงๆว่าอาหารที่นี่อร่อย ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่ bistro มีร้านทำเล็บมีทุกอย่างเลย
อ่า
ปิดตามใจลูกค้าด้วย
อ่า
ถ้าลูกค้าอยากกลับตีหนึ่ง
ก็ปิด
ก็ปิดตีหนึ่ง
มีโปรวันเกิดด้วยลด 15%ค่าอาหารนะคะ
ใหญ่มาก
เนี่ยถ้าใครชอบข้างนอกก็นั่งได้ข้างในก็นั่งได้ใช่ไหมครับเพราะเมื่อกี้ไปทำการร้องเพลงมาแล้วข้างในสนุกมาก
ใช่ค่ะ ใช่ที่นี่ joy มากจริงคือถ้าอยากร้องเพลงก็มาที่นี่ได้
ใช่
ใช่ก็ฝากโฮมิวด้วยนะครับแล้ว
happy มาก
ใช่
ก็คนที่ดูคลิปนี้นะครับตั้งแต่วันที่ดูเนี่ย
อืม
30 วันนับไป
ใช่
<laughs> มีเวลา1
เดือน
เดือนถ้ามากินที่โฮมิว
ลดค่าอาหาร 10%
ลดค่าอาหาร 10%
ถ้ามาจากคลิป
ใช่
แคปคลิปมา
พี่ป๊อกเออ
แคปคลิปมา
ใช่
แคปวิดีโอมาก็ได้คลิปนี้ bye bye สนุกมากวันนี้ขอบคุณพี่ป๊อกมาก
บ๊ายบาย ก็วันนี้ไปก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกเร็วๆนี้แน่นอน
ได้
ได้
bye bye ทุกคน
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
แล้วเจอ
Subscribe ด้วยนะคะ